ชีวิตเราเต็มไปด้วยเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป ความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอด สิ่งที่เรายึดถือแน่นหนา อาจหายไปอย่างไม่ทันตั้งตัว ความจริงนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่หลายครั้งเรายังเกาะติดกับสิ่งที่ไม่จีรัง จนทำให้ใจทุกข์ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่ใจ แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ลองสังเกตดอกไม้บานสวย กลีบดอกเมื่อโรยก็ปลิวไปตามลม หากเรายึดมั่นเกินไป เราอาจเศร้า แต่หากชื่นชมความงามในชั่วขณะนั้น เพียงแค่สัมผัสได้ เราก็มีความสุขเบาๆ ในใจ พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติและปล่อยวาง ใจที่ไม่ยึดติด เปิดรับสิ่งใหม่ได้ง่าย และพร้อมพบความสงบในปัจจุบัน การเข้าใจความไม่จีรังของสิ่งรอบตัว ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีพลัง และมีความสุขอย่างแท้จริง ดังนั้น ทุกครั้งที่เจอเรื่องราวในชีวิต ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ควรเก็บไว้ หรือปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราเสียใจ แต่ทำให้ใจเราเบา และพร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยความสงบ และรอยยิ้ม